หาก Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองอันดับหนึ่งจะปฏิบัติหน้าที่แทน และผู้ที่ได้เป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ คนใหม่ของเรา The moment that we have been waiting for has just arrived. จะเป็นใครครับแฟนๆส่งเสียงหน่อยครับ Who is gonna be? And Miss Universe Thailand twenty twenty-four is กรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตา ช่วงศรี Congratulations! ดังนั้นครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของเราครับ ภูเก็ต เอ็ม ยู ที สิบเจ็ด สุริสาสุซานาเรโนนะครับ แสดงความยินดีด้วยครับ ลำดับนี้ครับ เรียนเชิญแอนโทเนียโพซิลครับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ and the first runner-up Miss Universe twenty twenty-three ได้มอบมงกุฎและสายสะพายให้กับเธอครับ เปล่งประกายและงดงามที่สุดครับ ขณะนี้คุณแอนโทเนียโพซิล Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม และ the first runner-up Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ได้มอบมงกุฎประจำตำแหน่ง Starlight Crown และสายสะพาย ให้กับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ของเราครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณปิยพรแสนโกสิกครับ แม่ปุ้ยครับ ผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand ประธานกรรมการบริหารบริษัท ที พี เอ็น Global จำกัด มอบเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท จาก ที พี เอ็น Global ให้กับ Miss Universe Thailand ของเราครับ